กูนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีไม่ใช่ไม่มีหรอกหรือบางทีลูกความก็ไม่รู้จริงๆนะครับแต่เรื่องมันเพิ่งรู้พร้อมกันในศาลก็มีนะครับ เมื่อข้อเท็จจริงเปลี่ยนเนี่ย สถานการณ์เปลี่ยนนะครับความคิด ความอ่านหรืออะไรหลายๆอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนตาม จะไปให้คิดเหมือนเดิมมันไม่ได้ นะครับจะไปบอกว่าเฮ้ยมึงตบัดสัตว์นี่หว่า ไม่ใช่อ่ะนะครับ ไม่ได้บอกอย่างนั้น <coughs> แต่ถ้าจะทำเป็นคอนเทนต์เนี่ยไปด่าเขาเนี่ยมันก็ได้อะนะถ้าจะสร้างคอนเทนต์ว่าเฮ้ยมึงตบัดสัตว์นี่หว่ากูขอด่าหน่อย มันก็ทำได้นะครับมันก็ทำได้ก็แล้วแต่ แต่ถามว่ามันเป็นธรรมไหมอ่ะกับคนที่โดนด่า นะครับอยู่ๆก็มาโดนด่า เอาแล้วก็เขาคุยตามข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับ <coughs> ก็ตอนนี้ชั้นต้นลงอุทธรณ์ลงก็ต้องถือตามข้อเท็จจริงนะครับแล้ว คือ FC ลุงพลเนี่ยจะมาเชียร์จะมาโกรธผมหรืออะไรเนี่ยนะต้องบอกนะว่า มันห้ามกันไม่ได้หรอกนะครับไอ้ของเนี่ยนะครับแต่ถามว่า เราใส่ใจ FC ไหมนะครับเราก็ใส่ใจนะครับ เพราะว่าคนที่มาชมเนี่ยนะครับเขาชื่นชอบเรา ไม่ใช่ว่าจะไม่ใส่ใจเลยแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้อะนะครับ การที่จะไปวิเคราะห์เชียร์ใครเต็มที่ โอ้โหมันไปพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็ลุงพลป้าแตนเนี่ยนะต้องบอกตามตรงว่า ผมกับลุงพลป้าแตนเนี่ยนะครับไม่ได้ คุยกันนานมากแล้วนะครับตั้งแต่ถอนทนายออกมาปุ๊บเนี่ยก็จำไม่ได้แล้วผมรู้สึกว่าจะไม่ได้คุยกันเลยคุยกันอีกทีช่วงปีใหม่ที่ลุงพลเขาโดนสื่อลงเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแล้วจะอยากแถลงข่าวนะครับก็มาคุยกับผม ซึ่งผมก็ไม่อยู่ผมก็จะไปเที่ยวปีใหม่นะครับก็เลยไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้คุยกันนะครับไม่ได้คุยกันต่อ สุดท้ายแล้วก็ไปให้ทางทนาย ชุดใดชุดหนึ่งเนี่ยนะครับไปแถลงข่าวมา <laughs> นะครับก็ขำๆดี นะครับ นั่นแหละ ก็เล่าสู่กันฟังนะครับนะใครมีอะไรสงสัยบ้างเนี่ยทำไมคอมเมนต์เงียบเลยนะครับหรือว่าอยากปรึกษากฎหมายก็ได้นะครับเดี๋ยวจะคุยความรู้เรื่องกฎหมายก็ได้นะครับคือต้องบอกว่าคดีอาญาเนี่ยนะ คดี อาญา อย่างคดีลุงพลอ่ะคดีที่มีโทษปรับจำคุกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ โดยหลักกฎหมายเนี่ยเขาดูที่เจตนา นะครับ ถ้าเกิดว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอเนี่ยต้องยกประโยชน์ให้จำเลย ก็คือปล่อยจำเลยไปยกฟ้องนะครับ ทีนี้เนี่ยคดีของลุงพลเนี่ยมันน่าสงสัยไหม มันยังมีข้อสงสัยอยู่เยอะไหม นะครับมันมีพยานหลักฐานแน่นแค่ไหนที่จะมัดว่าลุงพลเนี่ยทำจริงๆนะครับ ก็ต้องไปวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ไงไม่ได้เข้าไปในศาลไปพิจารณาไม่ได้ไปนั่งฟังหรอกนะครับแต่คนที่นั่งฟังก็น่าจะรู้ว่าในคดีนั้นเนี่ย มันมีพยานหลักฐานมากน้อยเพียงใดนะครับพยานหลักฐานแต่ละชิ้นเนี่ยน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เห็น ผมทราบมาตอนดูพยานบัญชีพยานตอนที่เป็นทนายให้ลุงพลอยู่นะครับ ก็มีการเอาหมอผีนะครับมาสืบด้วยนะครับ ซึ่งในบัญชีระบุพยานเนี่ยเรียกว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ ไม่รู้ใคร นะครับทนายที่ทำคดีน่าจะรู้แหละนะว่าใครไปสืบในประเด็นนี้ <sighs> นั่นแหละนะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ ผมว่าพยาน พวกนี้ไม่น่าจะมีน้ำหนักเลยด้วยซ้ำ นะครับไสยศาสตร์อะไรอ่ะศาลจะฟังเหรอ ถ้าผมเป็นศาลผมก็โหเอา ผู้เชี่ยวชาญด้านความเชื่อนะครับมันก็เป็นความเชื่อของใครของมัน ไสยศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ 2-3 คนนี้อาจจะเห็นแตกต่างกันเลยก็ได้นะครับ พอเห็นต่างกัน3คนนี้ให้การไม่เหมือนกันนะปักธูปกลับหัวหมายถึงอะไรนะครับถามทั้ง3คนเนี่ยตอบไม่เหมือนกันสักอย่างนี่ศาลรับฟังไม่ได้แล้วนะ อาจจะรับฟังได้แต่ต้องรับฟังแบบระวังนะครับ3คนนี่พูดไปคนละแนวทางเลยนี่นะโอ้โห มันจะฟังกันได้ยังไงอะนะครับมันก็ฟังกันไม่ได้ แต่ถ้า3คนนี้ให้ความเห็นเหมือนกันเป๊ะเนี่ยโอเคมันเขาเรียกว่าอะไรมันเชื่อมโยงกันนะครับมันก็รับฟังได้มีน้ำหนักนะแต่ถ้า3คนนี้รับฟังกันไม่ได้เลยนี่จบเลย พยานผู้เชี่ยวชาญจบการศึกษาอะไรมานะครับผมก็ไม่รู้เลยนะ จะเอามาเบิกความได้เหรอ โอ้ย เบิกความได้อีกหน่อย ตายเลยนะน่ะ ผมไม่รู้นะมีการรับฟังพยานพวกนี้มากน้อยเพียงใดนะครับอยากเห็นเหมือนกันคำเบิกความพยานผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์เนี่ยนะครับจะได้เป็นความรู้นะครับ ทำไมไม่มีคอมเมนต์เลยอ่ะหรือมันเสียเนี่ย ผมอยากเห็นเพราะว่ามันจะได้เป็นความรู้นะครับเผื่อว่า ไปทำคดีอื่นเนี่ย <laughs> จะได้เอาผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ ไปใช้บ้างนะครับ น่าสนใจดีนะ ครับพยานผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์จะเบิกความยังไงก็ได้หรือเปล่าอ่ะจบการศึกษาอะไรบ้างมาก็ยังไม่รู้เลยนะครับคุณจบออกฟอร์ดหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะครับไม่ทุกคนตั้งใจฟังคุณ UFO มันไม่ขึ้นตรงนี้อ่ะเนี่ยผมต้องเปิดอีกเครื่องนึงนะเนี่ย มีกระทรวงไสยศาสตร์ด้วยเหรอคะคุณย่าฮาเลสตอรี่ ไม่ได้เม้นกำลังฟังค่ะเบิกตัวน้องพ่อหรืออาแท้ๆขึ้นเรื่อง เล่าเรื่องความเชื่อคุณใหม่ชาละวัน เบิกตัวน้องพ่อหรืออาแท้ๆขึ้นให้การเรื่องความเชื่อและเรื่องดื่มน้ำสาบาน น้องพ่อเขาเป็นอะไรอ่ะจบอะไรมาเชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ยังไงครับ จริงๆแล้วงงใจคนไม่ได้ทำคือไม่ได้ทำนะคุณแคท วงโกล่าเหรอสวัสดีครับคุณนันทิยามีด้วยเหรอที่เอาไสยศาสตร์มาเป็นรูปคดี มีในบัญชีพยานนะ ตอนที่ผมเป็นทนายให้ลุงพลตอนที่ช่วงแรกๆอ่ะก็เปิดดูอยู่ว่าเอาใครมาสืบบ้างคือวันที่นัดพร้อมเนี่ยเราจะเห็นบัญชีพยานนะครับของแต่ละฝ่ายว่าแต่ละคนเนี่ยเอาใครมาสืบบ้าง นะครับเราก็จะเห็นนะว่ามีใครบ้างตำแหน่งอะไร นะครับ คุณสมชายบอกว่าช่วงแรกหลักฐานไม่มีแต่พอปีกว่าหลักฐาน เต็มแค่อย่างเดียวเต็มแค่เส้นผมอย่างเดียว ที่เขารอเป็นปีก็รอผลการตรวจเส้นผมนะครับเท่าที่ผมเดาเอานะก็รอผลตรวจเส้นผมนั่นแหละนะครับว่าเส้นผมเนี่ยที่ออกมาเนี่ย ใช่เส้นผมน้องชมพู่หรือเปล่าที่เจอในรถลุงพลนะครับไอ้3เส้นเนี่ยนะครับ และเป็นเส้นผมที่ถูกตัดใช่หรือไม่นะครับส่งไปตรวจที่สิงคโปร์นะซึ่งใช้เวลาตรวจนานขนาดนั้นเลยเหรอซินโคตรอน นะครับ เราก็งง พอผลตรวจออกปุ๊บเนี่ย นะก็สามารถที่จะไปขอหมายจับแล้วก็มีการดำเนินคดีเป็นเรื่องเป็นราว นะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวไป นั่นแหละนะครับ ผมไม่รู้นะว่า คือต้องบอกอะตามตรงอะว่า ผมก็ไม่รู้หรอก ว่าในเรื่องในคดีมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปนั่งในศาลนะ คุณ UFO ถามว่า เมื่อเหมือนเคยได้ยินไสยศาสตร์มันก็เลยพูดตรงเพราะมีคน ยัดพญานาคมาให้แต่โดยปกติคนไทยนับถือพญานาคอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ดินะครับ <coughs> ถ้าเป็นผมก็ต้องถามแหลกอะนะครับคุณเชี่ยวชาญไสยศาสตร์จริงเปล่าคุณจบอะไรมานะครับ คุณจบอะไรมาแล้วปักธูปกลับหัวเนี่ย3คนเนี่ยตอบเหมือนกันไหม2คนเนี่ยตอบเหมือนกันไหม นะจะเรื่องพญานาคกับพญานาคไปนะครับ2คนตอบเหมือนกันเปล่าเรื่องพญานาค นะครับคุณผมซอยยังไม่ตายถามว่าทนายถามหน่อยเมื่อก่อนเคยมียูทูบเบอร์หน้ากากส่งรูปเสี่ยวให้ทนายไหมคะ ไม่มีนะครับไม่มีใครส่งรูปเสี่ยวมาให้อยากดูเหมือนกันส่งมาหน่อยดิ หยอกนะครับหยอก นะฮะ คุณวรภาสวัสดีครับคอมเมนต์ไม่ขึ้นไว้เฮ้ยผมต้องมาอ่านอีกเครื่องนึง งงใจจริงๆแต่ไม่เป็นไรหรอกนะ อ่านอีกเครื่องก็อ่านอีกเครื่องเอา ไว้โกหกอีกแล้วปอบ ไม่รู้ดิแล้วใครตีใครบ้างผมก็ตามไม่ทันเนี่ยนะวันๆนี่แบบโอ้โห <coughs> มีเรื่องทุกวันน่ะนะครับช่องพี่นาทีโอ้โหด่วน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 ทุกวันอะไรของเขา <laughs> นะครับ คุณบุญชูสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องพยาน นะฮะวันนี้คุยเรื่องพยานเนี่ยแล้วก็คุยเรื่องหมอเด็ก นะครับหมอเด็กก็ไม่เห็นมีนะแต่รู้สึกว่า ทาง ตำรวจนะครับทางโจทก์เนี่ย ช่วงแรกอ่ะจะมี คำให้การของหมอเด็กอยู่นะครับกุมารแพทย์เนี่ยนะ ให้การเร่งมีคดีกันไปทั่วหน้าค่ะ มี คำเบิกความคำให้การของหมอเด็กในชั้นสอบสวนอยู่นะครับพี่ทนายอยากได้รูปเสียวเหรอครับเอาตรงๆนะรูปเสียวเนี่ยนะครับผมอยู่เฉยๆมันก็มีไลน์กลุ่มเพื่อนเนี่ยนะเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยผมก็มีไลน์กลุ่มไว้คุยกันทั่วๆไปอ่ะ ไอ้รูปเสียวนี่เยอะมากเลยนะครับ เอาตามตรงอ่ะมันก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับมี เต็มไปหมดเลยเนาะคนใส่หน้ากาก โอ้ผมไม่ต้องดูคนใส่หน้ากากก็ได้คนอื่นก็มาเยอะแยะแล้วเนี่ยนะครับส่งมากันทุกวันนะผมไม่ได้เปิดดู ทุกอันหรอกนะครับบางอันผ่านๆบางอันอยู่ในห้องประชุมคนเต็มไปหมดเลยเปิดมาเสียงดังโอ้โหอายเขาอีกนะครับ เดี๋ยวนี้มันหาไม่ยากนะครับมันเข้าถึงง่าย สมัยก่อนเนี่ยเด็กๆนี่ต้องไปเดินจตุจักรนะ จตุจักรก็จะมีขายเนี่ยนะครับเล่มละ10 บาท15 บาทหาซื้อยากนะ เมื่อก่อนเนี่ยต้องไปเดินจตุจักรถึงจะหาซื้อได้นะครับ คุณผมซอบอกว่าเมื่อก่อน ยูทูบเบอร์ใส่หน้ากากส่งชุดว่ายน้ำให้เพื่อให้แฉทนายตั้ม ไม่มีนะ ใครจะมาใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ ไม่มีหรอกนะครับ แล้วผมจะไปแฉอะไรทนายตั้ม ผมก็ไม่ เขาก็ไม่ได้มีอะไรให้แฉนะจะมีอะไรให้แฉไม่เห็นมีอะไรให้แฉเลย นะ ทนายตั้มมีอะไรให้แฉ ก็ไม่มีอ่ะเราก็เห็นกันเท่าที่เห็นตามข่าวแหละ นะครับอยากเห็นใส่ชุดว่ายน้ำเดี๋ยวไปซื้อแป๊บคุณโรสจัดไปคุณโรสจัดไป